มาเจอกันในคู่ สอง วันนี้ฮะยังอยู่ในศึกมวยรอบเงินชัยโย สนับสนุนโดยเงินชัยโยสินเชื่อด่วนมากช่วยปลดล็อกความเครียดทางการเงินของคนไทยครับ ได้เงินเต็มๆผ่อนต่ำสุดๆ ไม่ค้ำไม่เช็คอนุมัติภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับผมจะเปิดบริการเร็วๆนี้ครับ สามารถติดต่อเงินชัยโยแถวบ้านคุณได้เลยนะครับ เราไปลุยกันต่อในพิกัดน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัมในคู่นี้ Ladies and gentlemen, fight number two this evening, also at sixty kilograms. Let's meet our first fighter. He is fighting out of the blue corner, twenty-six years of age, standing one hundred sixty-nine centimeters tall, with a record of thirty-three fights with twenty wins. Please put your hands together for Amir Hossein Kamari from Iran.
ชัยโย ชัยโย ชัยโยดีใจจังเลย ปาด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  นับตังไม่ไหวไหลมาเทมาคาถารับทรัพย์ฉบับจินตรา
และนักชกจากมุมแดงครับอายุ สามสิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง แปดสิบสี่ ไฟต์ชนะ ห้าสิบเอ็ด ขอเสียงปรบมือให้ยอดวิทยา เสถียรมวยไทย from Thailand.
ชัยโย ชัยโย ชัยโยดีใจจังเลย ปาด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  นับตังไม่ไหวไหลมาเทมาคาถารับทรัพย์ฉบับจินตราเงินทองไหลมา ฮิวชัยโยชัยโย ขอเพียงมีเงิน
และกรรมการบนเวทีครับ เชิญคุณสลาวุธพรหมคง
มีเงินชัยโย
มาถึงคู่ที่สองนะครับยังเป็นมวยในศึกมวยรอบเงินชโยสินเชื่อด่วนมาก Four Man Tournament นะครับหกสิบกิโลกรัมครับ ยอดมวยเมืองกรุงเก่าครับยอดวิทยาเสถียรมวยไทยเจอกับเสือร้ายจากเปอร์เซียครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารีจากอิหร่าน
อ่ะหน้าจอเป็นการเทียบสัดส่วนนะครับ แม่เพลง เงินชัยโยเนี่ยมันคึกคักคึกคักนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับเป็นบรรยากาศของการแข่งขันมวยไทยสามยก ที่ไร้เกมการพนันไม่ใช่อยู่ในเทคนะครับเพลงนี้เชื่อเหลือเกินว่าอีกสักพักไม่ช้าไม่นานจะติดหูแฟนๆแน่นอนครับ เป็นคู่ที่สองครับมวยรอบเงินชัยโยสินเชื่อด่วนมากครับยอดวิทยาเสถียรมวยไทยครับพ่อของน้องกำปั้นครับวัยสามสิบสาม ร้อยหกสิบเจ็ดฟิตซ้อมอยู่ที่เสถียรมวยไทยรามคำแหงแปดสิบแปดครับลูกศิษย์ของคุณเสถียรนะครับ นักสู้จากกรุงเก่าครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอ่ะเดี๋ยวติดตามครับยอดวิทยาเสถียรมวยไทย
วันนี้มาเจอกับนักมวยกำปั้นหนักจากอิหร่านครับรายนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ไอเสือร้ายจากเปอร์เซียครับหมัดปืนกลจากอิหร่านครับอามีฮอสเซนคามารี วัย ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเวนัมมวยไทย
เป็นนักมวยที่พูดจาภาษาไทยรู้เรื่องมีพลังกำปั้นค่อนข้างจะหนักแล้วก็รุนแรงครับ
สำหรับสัปดาห์หน้านะครับศึกมวยรอบเงินชโยสินเชื่อด่วนมากโฟร์แมนทัวร์นาเมนต์นะครับก็มีดานภาสสต้อยแปดริ้วโอมาฮาลาบีหนุ่มเทศกิจนายพลภูตะลึงคาเฟ่และเคริมมอคอกนะครับรับรองนะครับว่ามันเหมือนเดิมนะครับวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมนะครับ
อ่ะมาเลยมาเลยครับสังเวียนนี้ครับทางช่องแปดเราเปิดกว้างนะครับ
ในเดือนหน้าครับ
ภายใต้การจัดของคุณสมนึกพัฒบุรีน้องเปรมแล้วก็สาวสิงห์ครับ แล้วก็อีกหลายหลายคนครับผนึกกำลังกันทำมวยไทยให้เป็นกีฬาขนานแท้ครับไร้เกมการพนันนะครับ อ่ะมาดูคู่นี้ครับทางด้านของขุนพลเอกเมืองนนท์นั้นไปรออยู่แล้วครับคู่นี้ใครชนะจะไปเจอกับทางด้านของขุนพลเอกเมืองนนท์ครับ
ก็อย่าลืมนะครับเงินชัยโยสินเชื่อด่วนมากช่วยปลดล็อกความเครียดทางการเงินของคนไทยได้เงินเต็มเต็มผ่อนต่ำสุดๆไม่ค้ำไม่เช็คอนุมัติไวภายในสามสิบนาทีเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะครับหรือว่าสนใจก็ติดต่อเงินชัยโยสาขาใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ ขวามือนั้นเทพมวยอิหร่านนะครับซาจาซัตตารีครับ วันนี้มาถอดมงคลให้กับทางด้านของอามีฮอสเซนคามารี
อ่ะติดตามครับหน้าที่ของเปาบอยคึกคักทีเดียวครับ วันนี้ยกครอบครัวมาเลยครับทีมงานของยอดวิทยา สีภรรยาแม่ยายน้องกำปั้นแล้วก็เพื่อนๆในค่ายครับอาครับขณะที่อาเมียนั้นก็ มีหวานใจมาเชียร์ด้วยครับด้านล่างหลังมุมน้ำเงิน
วันนี้ไม่ทราบว่าจะได้เบ่งกล้ามโชว์หรือเปล่านะครับทางด้านของยอดวิทยาครับถือว่าเป็น signature ของเขาเลยครับ โอ้โหต่อยลำตัวครับ เริ่มแบบหนักๆเจ็บๆเลยครับยอดวิทยา โอ้โห
โอ้ยสับศอกครับต้องระวังนะครับอาเมียนี่ครบเครื่องนะครับ
หมัดหนักศอกคมเลยครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารีวันนี้มาแก้ด้วยศอกเลยครับ แหมเดินขู่เลยครับยอดวิทยาครับไม่มีเกรงกลัวอยู่แล้วครับยอดมวยจากยอดมวยจากเมืองกรุงเก่า เดินเข้าไปเต็มฝ่าเท้าเลยครับพยายามเบียดครับเข้ามาวางแข้งซ้ายโอ้โหยังไม่ถึงครับ
แม่ดูแล้วเสียวใส่ครับคู่นี้โอ้ยซ้ายเกือบขึ้นก้านคอครับแม่เผลอไม่ได้ครับวลีนี้ยังใช้ได้เสมอการอย่าตกนะครับ เราอย่าประมาทกันนะครับ
โอ้โหดูแลคู่นี้ไม่ต้องถามชื่อถามแซ่นะครับใส่กันเลยครับตั้งแต่ยกแรกครับใส่กันเต็มๆครับ เวลามีน้อยใช้สอยประหยัดครับสามยกเก้านาที
อ่า คุ้นหน้าคุ้นตาแฟนๆ เอฟ ซี ช่องแปดอยู่แล้วนะครับ อ้าวโอ้ยต้องระวังครับต้องระวังครับล้มลงไปนี่อย่าทาโถมอย่าซ้ำนะครับ เบรกต้องเบรกให้ได้ แม่เรียนย้ำว่าเป็นบรรยากาศสดๆครับ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีครับขณะนี้ แฟนๆติดตามได้ครับทุกวันอาทิตย์ทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ มีมวยรอบมันๆอย่างนี้ให้แฟนๆได้ดูทุกอาทิตย์ครับ
เอาละครับตอนนี้เป็นฝ่ายยอดวิทยาครับเป็นฝ่ายเดินเบียดเข้าไปบ้าง โอ้คู่นี้รับรองสนุกแน่นอนครับ ใครพลาดนี่ถึงแพ้ถึงหลับได้นะครับ
อ่าครับเดี๋ยวดูดีๆครับจะจบแบบไหนครับคู่แรกมันจบกันโอ้ยสายได้แล้วมา
โอ้โห
สายดีดเข้าแก้มอยู่เรื่อยครับแข้งของอาเมีย
แม่ดีดังเพี้ยไปเพี้ยเลยครับทางด้านของอาเมียร์ฮอสเซนคามารีครับ วันนี้มาแบบจัดเต็มโอ้โหเจอกับปั้นซ้ายครับยอดวิทยาครับ โอ้โหแล้วกระจิกกระใจนี่แกสวนเลยครับ โอ้โหหมัดขวาโดนเต็มๆครับ
โอ้ยโอ้ยโดนนะครับยอดวิทยาต้องระวังนะครับเร็วมากครับอาเมียสปีดหมัดน่ากลัวนะครับ มาครึ่งปากครึ่งจมูกครับ มาชักโมโหแล้วครับดูอารมณ์ของยอดวิทยาเริ่มออกแล้วครับ อ้าวดันลงไป ปล่อยมือครับปล่อยมือ
แม่ก็คงอยากจะเอาคืนแล้วครับแต่ว่าเก็บอาการได้ดีครับยอดวิทยา เจอกำปั้นของอาเมียร์เซนคามารีเข้าไปนะครับสองหมัดครับ นี่ครับไอเสือร้ายจากเปอร์เซียครับ
ไปฟิตซ้อมอยู่ที่เวนัมมวยไทยนะครับงานนี้เที่ยวนี้ของอาเมียโอ้ยเตะเกี่ยวได้แล้วครับ แม่ยังยิ้มหวานอยู่ครับ เสือร้ายจากพระนครศรีอยุธยาโดนจับโดนเกี่ยวโดนแข้งอีกแล้ว
โอ้โหแข้งไวจริงๆครับอาเมียร์ฮอสเซน ต้องดึงหลบให้พ้นนะครับยอดวิทยา ผ่านยกแรกครับโอ้โหระทึกจริงๆครับพักกันสักครู่หนึ่งครับ สัปดาห์นี้นะครับบรรยากาศก็ยังคงคึกคักตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากมีศึกมวยรอบเงินชโยสินเชื่อด่วนมากโฟร์แมนทัวร์นาเมนต์นะครับ โอ้คู่นี้ต้องบอกว่า กองเชียร์นี่ใจหายใจคว่ำเลยนะครับสำหรับยอดวิทยาครับไปโดนกำปั้นของอาเมียร์ฮอสเซนคามารี
อ่ะขอบคุณเงินชัยโยด้วยครับไปดูภาพสวยๆทางช่องแปดก่อนครับ โดนไปหลายช็อตเหมือนกันครับยอดวิทยาไม่ครับจิ้มลำตัวแล้วโดน ศอกครับลูกนี้โอ้ย ดีว่าโดนเต็มๆคมศอกครับไม่ครับเกือบก้านคอนะครับ แม่น็อกไปนี่แอนตาซินมอบให้เลยครับรางวัลพิเศษอีกต่างหากครับ จับเกี่ยวแล้วเททิ้งลงไปโอ้โหลูกนี้เกือบเข่ากระแทกหน้าครับ ดึงแล้วตบซ้ายแม่ไวมากครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารีเป็นมวยที่ออกอาวุธแบบรัวๆนะครับนี่ครับดูอีกมุมหนึ่งครับ อ่าครับ ได้ลุ้นแล้วครับคู่นี้หมู่หรือจ่าเดี๋ยวก็รู้เรื่องแล้วครับ เอฟ ซี ช่องแปดนี่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ ซ้ายเข้าเหมือนกันครับลูกนี้เอาคืน ล้มแบบนี้นี่ไม่มีผลกับคะแนนนะครับที่นี่มีแต่อาวุธครับ ว่ากันที่ด้วยอาวุธไม่มีเกมการพนันใดๆทั้งสิ้นภายในสนามครับ
ยกสองครับชมกันต่อเลยครับยอดวิทยากับอาเมียร์ฮอสเซนคามารี โอ้โหดูครับซ้ายก็ออกแม่นแล้วก็หนักจริงๆครับอาเมียร์ฮอสเซน พยายามจะต่อยมาครับยอดวิทยาก็ดักด้วยแข้งซ้ายโอ้โห ทิ้งทั้งตัวทิ้งทั้งไหล่นะครับกำปั้น ร้อนฉ่ำร้อนฉ่าเหลือเกินครับนักมวยจากอิหร่าน
อาศัยร่างกายเดินชนนะครับอาเมียขณะที่ยอดวิทยานั้นสังเกตดูออกมาเตะแข้งซ้ายแข้งหน้าแล้วนะครับ แก้เกมดึงเอาครับ ดูว่าใครหลุดใครหลวมเท่านั้นเองครับคู่นี้ ความสดอยู่ที่อาเมียกระดูกชั่วโมงบินการแก้ปัญหาอยู่ที่ยอดวิทยาครับ
โอ้เดินจิ้มลำตัวเลยครับยกนี้ครับสำหรับอาเมียร์ฮอสเซน เดินขยับเข้าไปหาครับหมัดซ้ายหน้า โอ้โหเอาละครับเล่นงานลำตัวครับจุกไม่จุกครับอาเมียร์ฮอสเซนครับ
เป่าปากเหมือนกันครับเจอขวาจิ้มขั้วหัวใจเข้าไป อ่าครับเดินชิงขู่เหมือนกันครับยอดวิทยา เสือเท่าจากกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาเดินแล้ว ซ้ายหน้าอ้าวอาเมียโดนนะครับเดินตัวแข็งเหมือนกัน
ยังไงครับยังไงครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารีครับเข้าไปโอ้โหดูครับตัดล่างครับตัดพับนอกแต่ว่าตอนนี้ครับยอดวิทยาน่าจะเห็นจุดอ่อนจุดโหว่แล้วนะครับ แม่โดนลำตัวแล้วมีจักรจี้ครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารีจะฟันศอกโอ้โห
โอ้ยเจอศอกเข้าไปอ้าวแล้วครับสนุกครับ โอ้โหบีบหัวใจครับคู่นี้คู่ขี้สูสีเหลือเกิน
แม่ทางด้านของอาเมียร์ฮอสเซนคามารีนี่ก็ไปเตะก้านคอยุทธการเพชรปตอได้รางวัลพิเศษมาแล้วนะครับ
อ่าครับเพราะฉะนั้น
วันนี้ถ้าได้ก็ไม่แปลกครับ
ก็เพราะฉะนั้นเป็นสัญญาณเตือนครับอย่าเพลินนะครับยอดวิทยา เดินชนเข้าไปเบียดเข้าไปฮุกซ้ายเอาแลกกับแข้งซ้ายโอ้โหโคตรมันครับคู่นี้เอาแล้วครับ
โอ้โห
ใครจะได้ชัยโยโหฮิวชัยโยโหฮิวเอาซ้ายแลกกับหมัดมาแล้วคนละที มีอาการทั้งคู่มีอาการทั้งคู่ครับ
แม่ประเภทคุณไปผมมาคุณมาผมไปเลยครับแลกกันมาตะมาโอ้โห
โอ้ ยพ่อเจ้าแม่เจ้าหวดกันกลางอากาศเลยครับ มีอาการทั้งคู่นะครับเอาแล้วครับดูดีๆครับมีช็อตเด็ดหรือเปล่า
แม่เดินตามติดเข้าไปแข้งขวา
เอาครับขวามา โอ้โหสุดระทึกครับคู่นี้
แต่ยังไงครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารีครับเจอเข้าไปนี่เริ่มจะมีอาการครับ ยอดวิทยาเดินเบียดเข้าไปครับช่วงนี้ แต่ต้องระวังนะครับแข้งซ้ายอาเมียร์ฮอสเซนครับดีดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหถึงก้านคอตลอดครับ ขยับมานั่นแหละครับโอ้โห
นี่ครับเผลอไม่ได้นะครับมา
อ่า
เอาครับ ดีขึ้นครับดีขึ้นครับยกนี้กรรมการเตือนครับเตือนอาเมียครับ สังเวียนนี้ต้องเปิดเกมใส่กันนะครับ ไม่ว่าใครจะเป็นผู้นำหรือผู้ตามครับถอยเยอะๆดีกรรมการจะนับอยู่ในใจนะครับ แม่ยังยักคิ้วถิวตาได้ครับยอดวิทยา
อย่าประมาทนะครับกำปั้นของอาเมียร์ฮอสเซนครับต่อยหลับมาแล้วหลายคนครับ โอ้โหดูครับสวนด้วยขวายังไงครับโอ้โห
โอ้โหดูบวกกันครับดูบวกกันครับมา คิดบวกอย่างเดียวครับทั้งคู่ ลบคูณหารไม่มีครับอ้าวครับหมดยกก่อนหมดยกก่อนแม่ไปพักให้น้ำครับอารมณ์ต่อเนื่องไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแบกแยกแยกแยก
โอ้โหต้องบอกว่าเหนื่อยทั้งผู้บรรยายเหนื่อยทั้งนักมวยเหนื่อยทั้งกองเชียร์เลยครับคู่นี้ลุ้นกันจริงๆครับคุณเชื้อชัยครับสองยกที่ผ่านมา
อ่ะ แต่ แต่ที่แน่ๆแฟนๆหน้าจอช่องแปดมีความสุขครับ รวมถึงบรรดากองเชียร์ในสังเวียนด้วยนะครับ เรายังเป็นระบบปิดอยู่ทุกคนต้องสวมแมสอยู่ตลอดเวลาครับยกเว้นนักมวยนะครับ ทั้งสองท่านนะครับกรรมการก็ต้องสวมแมสดูภาพช้าก่อนครับโอ้โหบวกกันมันจริงๆครับคู่นี้ครับ ใครดีใครอยู่ครับ ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะครับแฟน เอฟ ซี ช่องแปดนี่เห็นอยู่แล้วครับผลงานของทั้งคู่ นี่ครับจังหวะนี้ครับต่อยปักเข้าไปนี่แกหายใจทั้งปากเลยครับ จิ้มขั้วหัวใจแล้วหลังจากนั้นโดนซ้ายหน้านี่ครับตัวแข็งไปเลยครับคุณมารุต
แม่ต้องบอกว่าเป็นหมัดเป็นแข้งที่พลิกเกมเลยนะครับ เดินอยู่ดีๆครับเจอหนึ่งหมัดเจอหนึ่งแข้งนี่โอ้โหหายใจปูดๆเลยครับอาเมียร์ฮอสเซน
นี่ครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ร้ายกาจที่สุดในโลกนะครับแนวตั้งแบบนี้ มีกฎกติกาชัดเจน เราพยายามทำมวยไทยให้เป็นกีฬาขนานแท้นะครับ ย่นย่อเหลือสามยกก็จริงแต่ว่าสนุกเหลือหลายครับเน้นออกอาวุธเยอะๆไม่มีการพนันทั้งสิ้นครับภายในสนาม ผู้บรรยายก็ว่าไปตามอาวุธนะครับเห็นอย่างไรว่าไปอย่างนั้นครับลุยกันต่อครับกับมวยรอบเงินชัยโย
เปิดตัวมาครับ เดินเข้าใส่นะครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารีครับต้นน้ำครับต้องตักตวงให้ได้เยอะที่สุด ยอดวิทยายังไม่รีบครับขยับออกซ้ายยังไม่ออกมีหมัดหน้ารบกวน โอ้โหขยับเข้าไปเจอแข้งซ้ายครับ เอ้าระวังนะครับ back kick ที่เจอแล้วเสียผู้เสียคนมาแล้วหลายคนนะครับ
มี ชาวต่างชาตินี่มีลูกผสมนะครับเอาครับเดี๋ยวดู จะถอยจะรับเยอะก็ไม่ดีครับยอดวิทยาต้องโต้บ้างนะครับ พลาดแล้วชีวิตเปลี่ยนทันทีนะครับเรื่องหมัดเท้าข้อศอก แม่ไม่ใช่สตังค์นะครับนี่เป็นอาวุธครับรับเยอะๆไม่ดีครับต้องสวนต้องโต้ครับ
อ่าแม่มีศอกครับ ยอดวิทยา แม่ดูแล้วคึกจริงๆครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารีครับ
โอ้ยเตะขวาลูกนี้ครับเตะฝังแข้งเลยครับเอา อาเมีย ว่ายังไง โอ้โหดูเขาใส่ครับนี่เป็นกีฬาขนานแท้ครับ
โอ้โห
ไม่แปลกครับที่แฟนๆเอาโดนหมัดขวาครับต้องระวังครับยอดวิทยา
โอ้โห
โอ้โหเผลอไม่ได้จริงๆครับ
แม่อย่ามั่นใจเกินไปครับ อย่ามั่นใจเกินไปนะครับยอดวิทยาครับตอนนี้อาเมียร์ฮอสเซนนี่ดูนะครับโอ้โหกลับปล่อยหมัดทีเด็ดแล้วครับเข้าไปยิงหนึ่งสองยังไม่โอ้โห
โอ้ ยโดนเตะเข้าหน้าครับแม่นี่ครับอันตรายจริงๆครับอาเมียร์ฮอสเซน
โอ้นี่ฝึกมาโดยเฉพาะนะครับลูกขึ้นก้านคอครับ แต่ยอดวิทยาก็ทนเหลือเกินเอาละครับจะเอาคืนนะครับยอดวิทยาฟันศอก
อาครับ
แม่วันนี้ต้องบอกว่ามาดีนะครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารีในขณะที่ยอดวิทยาก็เอาแล้วครับเริ่มจะเอาคืนแล้ว
ไล่เข้าไปครับยอดวิทยาเอาแล้วครับ ต้องรวบต้องกอดครับอาเมีย
โอ้วัดกันที่หัวใจวัดกันที่ท่าทรหดนะครับตอนนี้เข้าไปครับแข้งซ้ายอาเมียร์ฮอสเซน
โอ้โหสุดมันจริงๆครับเอาแล้วครับ ทีต่อทีเม็ดต่อเม็ด ดูใครจะแม่นกว่ากัน
แม่ดูเหมือนว่าคิดได้จะทำช้าแล้วครับยอดวิทยาครับ เจอหมัดของอาเมียร์ฮอสเซนครับยกนี้โอ้โหต้องบอกว่ามาฉายเลยครับ
โอ้ยวางขวาได้เนื้อๆครับลูกนี้ เตะเข้าใช้ลำตัวครับเอาแล้วครับ
เนี่ยครับโดนแข้งแล้วก็มีอาการนะครับอาเมียร์ฮอสเซนครับ เพราะฉะนั้นยอดวิทยาต้องมาแบบต่อเนื่องครับ
โอ้โหบีบหัวใจจริงๆครับมวยคู่นี้ มา แฟนๆหน้าจอช่องแปดเป็นไงแหม back kick ไม่โดนครับ โอ้โหระทึกจริงๆครับนี่ครับ นี่คือความเร้าใจของมวยรอบเงินชัยโยครับแฟนๆครับ สามสิบสองครับจากสามสิบสองหาเพียงหนึ่งเดียวครับ
โอ้โหบวกหมัดครับ
รับมวย รับค่าตัวเงินล้านเอาเอาเราเราระวังครับระวังหมุนมาอีกแล้ว
เอาละครับตอนนี้ครับยอดวิทยาเอาโอ้โหดูครับสวนมาโต้คืนทันทีนะครับอาเมียร์ฮอสเซน
โอ้โห ที่นี่มีแต่บอกให้เดินเดินเดินครับกองเชียร์ต่างคนต่างบอกให้เดินครับไม่มีพอแล้วเต้นกันสองวาสามศอกไม่มีครับที่นี่ เอาครับวัดกันที่อาวุธล้วนๆอ้าวแล้วครับจบยกสุดท้ายโอ้โห ลมแทบจับครับทั้งคู่ นี่ครับดูภาพสุดท้ายครับดูภาพสุดท้ายครับ นี่ครับสปิริตของนักสู้บนสังเวียนเลือดแจกยิ้มให้กันแล้วครับหลังจากที่ห้ำหั่นกันมาแบบสนุกสนานตื่นเต้นครับคุณมารุต
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับทั้งคู่ครับสามยกต้องบอกว่าเป็นสามยกที่สุดระทึกจริงๆครับ ทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่นะครับทางยอดวิทยาแล้วก็อาเมียร์ฮอสเซนคามารีครับ ชูมือด้วยความมั่นใจเลยครับทางด้านของยอดวิทยาครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
ดูนะครับช็อตสวยๆทางช่องแปดครับ ขอบคุณทีมตัดต่อมืออาชีพครับดูช็อตสวยๆนะครับ ดึงครับหลุด back kick แม่เข้าลำตัวครับลูกนี้ ดึงแล้วต่อยโดนขมับนะครับต้องถอยโดนเตะซ้ายเข้าหน้าครับ โอ้โหดูครับ แลกกันสุดมันจริงๆครับคู่นี้โอ้ยนี่นี่ยังไม่ใช่คู่ชิงนะครับ แค่หาผู้ชนะไปเจอกับขุนพลเอกเมืองนนท์เท่านั้น ดึงดึงถอยหลังเปี้ยงเข้ากระโดงคางครับโอ้ดีว่าอยู่ข้างเชือกนะครับ เกือบโดนน็อกไปเหมือนกันครับโอ้โหหวดเต็มหลังเท้าเลยครับแล้วหลังจากนั้นก็เอาคืนครับปากเข้าไปครับลูกนี้ครับ
ต้องกอดเลยครับอาเมียร์ฮอสเซนครับ
โอ้โหตัวแข็งไปเหมือนกันครับ นี่แรกครับบวกกันกลางอากาศนะครับ
นี่ครับแล้วภาพสุดท้ายครับโอ้โห ภาพที่ยิ่งใหญ่นะครับอ่ะไปลุ้นคะแนนกับคุณแมทธิวดีนเลยครับ
เอาละฮะขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้ชมทั้งสองท่านนะครับในคู่สองวันนี้ครับ ดุเดือดมันเหลือเกินครับใครจะผู้ชนะเป็นผู้ชนะและเข้าสู่รอบชิงกับขุนพลเอกเมืองนนท์เรามาดูกันครับกรรมการให้คะแนนอย่างไรบ้างกรรมการท่านแรกครับสิริชัยอินเอียดให้คะแนน ยี่สิบเก้าต่อ ยี่สิบแปด ให้มุมแดงครับ กรรมการท่านที่สองครับพงศักดิ์แปรละม่อมให้คะแนน ยี่สิบเก้าต่อ ยี่สิบแปด ให้มุมน้ำเงินครับ และกรรมการท่านที่สามครับคุณธวัชชัยทองฤทธิ์ให้คะแนน ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบเก้า คู่นี้เสมอ และตามกฎกติกาของมวยรอบของเราครับถ้าคู่ในมวยรอบเสมอจะต่อเวลาอีกหนึ่งยกเท่านั้นเพื่อหาผู้ชนะและผู้ชิงในค่ำคืนนี้ Ladies and gentlemen, one extra round, let's go.
โอ้โห สุดๆจริงๆครับนี่คือการตัดสินที่ใสสะอาดที่สุดครับคุณมารุตครับอย่างที่ผมเรียนอยู่สม่ำเสมอว่าให้ดูที่อาวุธนะครับอย่าไปดูราคาเพราะที่นี่ไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันอยู่แล้วครับต้องต่อยกสี่นะครับเพื่อหาผู้ชนะไปเจอกับทางด้านของยอดขุนพลเอกเมืองนนท์กันต่อครับ
ก็มีแต่ความมันให้กับแฟนๆนะครับทีมมวยของช่องแปดครับเอาไปดูกันต่อครับยกสี่ครับ หาผู้ชนะครับยอดวิทยากับอาเมียร์ฮอสเซนคามารี
ใครพลังเหลือล้นที่สุดคนนั้นจะเข้ารอบไปสู่รอบชิงชนะเลิศมวยรอบชัยโย สัปดาห์ที่สองนะครับ แชมเปี้ยนนี่เหลือคนสุดท้ายจากสามสิบสองจะรับเงินล้านทันที เป่าบอยเตือนอีกแล้วครับอาเมียอย่าถอยนะครับ
แหมวัดกันที่หัวใจวัดกันที่แคลเซียมนะครับตอนนี้ แหมมีหมัดมาเหมือนครับอาเมียร์ฮอสเซนโอ้โหเจอศอกเข้าไปครับต้องตีกรรเชียงหนีเลยครับเอ้าว่ายังไงครับ
อ้าวอ้าว มาที่นี่นี่ร้อยเดียวไม่พอครับต้องมาสองร้อยครับร่างกาย อ่าครับไล่แล้วครับ ยอดวิทยาเสือเฒ่าจากนครศรีพระนครศรีอยุธยา โอ้ยอาเมียยังไงครับอย่าถอยเยอะครับอาเมียครับต้องโต้บ้างนะครับ
โอ้กลัวแกจะหายใจไม่ทันแล้วครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารีครับอ่ะกรรมการบอกให้เดินเลยครับ ไหวไม่ไหวครับโอ้โหอย่างนี้ก็สบายสิครับทางด้านของยอดวิทยาครับเดินเข้าไล่เลยครับ
โอ้โห หมดแก๊สหมดถังหรือเปล่าครับอาเมีย ยกแรกนี่แกเร่งเยอะครับยกสองยอดวิทยาได้ยกสามเจ้ากันไปต้องตัดสินยกสี่ครับ แม่ยอดขุนพลเอกเมืองนนท์นั้นยืนตัวเกร็งแล้วนะครับ กำลังลุ้นว่าจะเจอใครดีครับ โอ้โห แต่ที่แน่ๆยอดขุนพลนั้นชกสามยกคู่นี้ยกสี่ยกเอาไล่เข้าไปอาเมียตีกันเชียงหนีอย่างเดียวแล้ว
เอาโอ้ยระวังครับ แม่ต้องระวังหมัดสวนของอาเมียร์ฮอสเซนคามารีให้ดีครับยอดวิทยาครับเข้าไปโอ้โหแข้งขวาเต็มๆครับ เสียงดังฟังชัดครับ
โอ้โห หมดหรือเปล่าครับอาเมียโดนขวาเข้าไปเนื้อ
แม่ต้องหวังหมัดพระเจ้าแล้วครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารีครับ รอเหมือนกันนะครับตอนนี้รอแล้วครับ นั่นนะครับโอ้โหหมัดขวามาแล้วครับโดนเต็มๆเหมือนกันครับ แม่ยอดวิทยาก็โต้ได้ดีครับ รอจังหวะ ตอนนี้ยังเตะไม่เข้าครับอาเมียร์ฮอสเซนโอ้โหแข้งซ้ายเข้าเต็มๆครับยอดวิทยา
โอ้โหเอาครับ
บิดมา
แฟนๆก็เห็นนะครับหน้าจออาวุธเป็นอย่างไรนะครับ ให้ดูอาวุธนะครับ
แหมตอนนี้ครับดูครับโดนอะไรก็เด้งดึงเด้งดึงเลยครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารี เตะหลุดอีกเอ้า เข้าไปโอ้โหนะครับตอนนี้มาแล้วครับพับในพับนอกครับ
โอ้ โห ยอดวิทยาเตะไปก็พยักหน้าไปครับเอาละครับ
อ้าวแม่ตอนนี้ครับเตะเขาเราเซครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารี
นี่แหละครับอย่างที่ผมเรียนไว้ครับ ร่างกายต้องล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มาไม่เต็มร้อยมาไม่เกินร้อยนี่ลำบากโอ้ยวางแต่ละดอกเนื้อเนื้อครับ แม่ดูแล้วดูแล้วเหนื่อยแทนอาเมียร์ฮอสเซนคามารีครับโดนเข้าไปแบบนี้เอาพยายามจะขึ้นขึ้นมา จับบิดเททิ้งออกไป
โอ้โหแกตาปลือมาเลยครับทางด้านของอาเมียร์ฮอสเซนคามารีครับ เหนื่อยนะครับตอนนี้ ใครไม่ต่อยเองไม่รู้นะครับมวยสามยกครับ สามยกที่ต่อยกันตลอดครับโอ้ยหมดยกสุดท้าย
โอ้โหถึงดีกาจริงๆครับ โอ้โหสุดๆไปเลยครับมวยรอบ เงินชัยโยครับนี่ครับอาการของอาเมียนะครับ แม่ต้องออกแรงเหนื่อยถึงสี่ยกดูภาพช้าไฮไลท์ครับคุณมารุตครับ
นี่ครับพยายามเบี่ยงมาสู้นะครับโอ้โหดูครับฟันศอกมาครับยอดวิทยาไม่โดน โอ้โหลูกนี้ครับศอกเข้าไปเต็มๆคำหมับนะครับเด้งหนีนะครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารี โอ้โหดูครับไม่ใช่ลูกชิ้นแต่ว่าก็เด้งได้ครับดูครับศอกไปนี่ครับเด้งผึ่งเลยครับ
อือหื อ สับเข้าไปครับ พยายามจะบวกด้วยกำปั้นเหมือนกันครับแต่ว่าเข่ามันถึงก่อนนะครับ ไม่ครับวางไปแต่ละดอกมาไปเอานักแข้งเตะครับนี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ มวยไทยต่างกับกีฬาชนิดอื่นครับการออกอาวุธนี่ครับมีแรงส่งจากสะโพกบิดหัวไหล่นะครับถึงจะได้แต้มได้คะแนนนะครับ อาจารย์ปิยะเหลืองสุดใจก็เน้นชัดเจนครับเรื่องของเกมการต่อสู้ไปพบแมทธิวดีนครับลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ต่อเวลาคู่สี่จบลงเรียบร้อยนะครับผมในตอนนี้เราจะต้องมีผู้ชนะอย่างแน่นอนนะครับและต้องบอกว่าเราได้ผู้ชนะอย่างเป็นเอกฉันท์ครับกรรมการทั้งสามท่านครับกรรมการธวัชชัยกรรมการสิริชัยและกรรมการพงศักดิ์แปนละม่อมครับให้คะแนนเท่ากันนะครับสิบต่อเก้าให้ผู้ชนะของคู่นี้จากมุม มุมแดง The red corner takes the win in extra time here ยินดีด้วยครับกับยอดวิทยาเสถียรมวยไทยครับผม และแน่นอนครับจะเข้าชิงในคู่เจ็ดกับหนุ่ม
Muay Thai Super Champ